นี้ที่บอกไปนะครับว่าเป็นวันสำคัญของคนบันเทิงอีกหนึ่งวัน ซึ่งคุณ Tui Kiatkamol ล่าทานะครับทำตัวโชว์แมนนอกจอ เพราะว่าคุณตุ้ยเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญและช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์จริง ๆ ครับ นอกจากจะปล่อยเสียงหัวเราะที่กองถ่ายสะใภ้เจ้าสัวแห่งค่ายทีวีซีนแล้วซึ่งตอนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นกองถ่ายที่มีเสียงหัวเราะดังกึกก้องไปร้อยกิโลนะครับเมื่อเช้านี้พระเอกของเรื่องอย่างหนุ่ยตุ้ยหนุ่ม Tui Kiatkamol ล่าทานะครับยังโชว์แมนเป็นพระเอกนอกจออย่างที่บอกไปด้วยการพาคุณแม่น้อยและคุณพ่อวิเชียรล่าทารวมทั้งแฟนคลับอีกกว่า ห้าสิบ คนไปดูแลน้องๆที่สถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญาบ้านราชาวดีปากเกร็ดชวนเล่นเกมชักเย่ออย่างที่เห็นร้องเพลงโยนบอลลงตะกร้าแข่งกับเหล่าแฟนคลับนะครับโดยมอบของเล่นให้เป็นของขวัญแถมยังยกอาหารอร่อยถูกปากน้องๆอย่างก๋วยเตี๋ยวหมูแอปเปิลสามร้อยชุดมาเลี้ยงและตบท้ายด้วยการมอบเตียงผู้ป่วย ยี่สิบ เตียงข้าวสาร ห้าสิบ กระสอบปั๊มน้ำและเงินสดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับซึ่งรอยยิ้มของน้องๆเหล่านี้คือของขวัญอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีที่มีค่าและทำให้ตุ้ยชื่นใจที่สุดและกลายเป็นกิจกรรมที่ดีของหนุ่มตุ้ยนะฮะนัดแนะแฟนคลับดีๆมาร่วมกันทำแบบสม่ำเสมอเลยครับ
วันนี้นะคะ วันนี้ยอดบริจาคทำบุญกับบ้าน
วันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิด ยี่สิบเจ็ด ปีครับผมก็เป็นอีกครั้งที่ได้มาร่วมทำบุญกับแฟนคลับนะฮะที่บ้านราชาวดีนะฮะดีใจฮะที่ได้มาทำอะไรดีๆแบบนี้ฮะก็ก็ถ้ามีโอกาสจะกลับมาอีกนะฮะก็ ขอบคุณครับขอบคุณช่องสามมากครับที่มามาเจอกันครับ
Happy birthday to you ให้กับหนุ่ยตุ้มหนุ่มตุ้ยนะครับ ยี่สิบเจ็ด ปี Happy Birthday ด้วยและขอให้เป็นคนที่ใจบุญแบบนี้ตลอดไปครับ